ครับ มาดูนะครับ การปั่น ด้ายปั่นไหมกันนะครับ ก็ขอ สวัสดี ทุกคนทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่เข้ามารับชม การทำผ้าไหม ในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ หลายท่านเข้ามาคอมเมนต์ให้นะครับว่ารอติดตามอยู่นะครับ กับ นส.สุเพียบเรียบร้อยนะครับ สกุล ของ นั่นนะครับก็คือ สหุนาลุนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่กีนะครับนี่ เตรียมไว้หลายอะไรไว้มัดไว้อะไรเงี้ยนะครับ เริ่มมัดแล้ว นี่ครับ หลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับ การทำผ้าไหมไม่ใช่ เรื่องง่ายเลย มา ใส่นี่แล้วก็ต้องไปใส่หลอดอีกนะครับ เตรียมไว้ นะครับ ที่บ้านของเรา นะฮะ ใส่หลอด อันนี้ลายอะไรครับ
นั่นมัน
ลายแหวนเพชรนะครับผม เตรียมใส่หลอดนะครับ ใส่หลอดแบบนี้นะครับ เพื่อมาใส่หลอดตรงนี้ฮะ เห็นไหม พอใส่หลอดปุ๊บ ก็ เอาเข้าตัวนี้ครับ เนี่ยเป็นด้ายเส้นเล็กๆเห็นไหมครับ จะเอาไปทอ อันนี้สามตะกอนะครับสามตะกอทอมือ สามตะกอทอมือลายแหวนเพชรนะครับ ได้กี่ผืนแล้วครับ
อืม
ลายแหวนเพชร
ไม่รู้ทำไปเรื่อยทำไปใช้ไป
ทำไปเรื่อยๆนะครับ ลายแหวนเพชรนะครับทำไปเรื่อยๆนะฮะ ท่านใดสนใจก็ทักทายได้นะครับผม กับการ ได้รับชม ผ้าไหมทอมือลายแหวนเพชรนะครับ อยู่ที่ไหนนะ บ้านอะไรครับ ถ้าปักหมุด บ้านกระแสอุดมหมู่ที่ 9 ตำบลกุดหวาย อำเภอศีขรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์ครับผม สามารถทักทายกันได้ หรือเข้าไปที่ Facebook นสสุเพียบสุหุนาลุก็ได้ เข้ามาที่คอคนธรรมดาก็ได้ครับ จะให้ช่องทางในการติดต่อนะครับ แล้วกันฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ กับวิถีชุมชนคนบ้านเราครับผม